คุณผู้ชมบอก
ระหว่างนี้ สวัสดีท่านผู้ชม สะเอะ เอาฟังเสียงท่านสวชินโชติใช่ไหม
ใช่ชินโชติแสงสังค่ะ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
อ้าวฟังอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ผมขอปรักปรำเลยครับ และขอฟันธงว่าถ้าวันที่6นี้ ท่านรับคดีนี้มาทำ ท่านมีอเจนดาครับท่านรับใช้กลุ่มบุคคล หรือรับใช้กลุ่มการเมือง แปลเป็นอื่นไม่ได้เลยครับแล้วที่เจ็บปวดก็คือ ท่านโยนข้อหา อ้างยี่ ซ่องโจร ให้กับกลุ่มสวพวกผม ตุดโถเอ้ย โจรนะมีจริงครับอ้างยี่มีจริงโจรทั้งโซเชียลกองแก๊งคอลเซ็นเตอร์ทั้งไทยเทศประเทศชาติเสียหายเป็นแสนแสนล้าน ดีเอสไอ ท่านทำเรื่องนี้หรือยังครับท่านจะทำกี่โมงครับ ถ้าการเลือกตั้งนะครับเป็นหน้าที่ของ ดีเอสไอ แล้ว ดีเอสไอ รับเข้ามาทำเรื่องนี้ท่านเอายางลบองค์กรอิสระจากสารบบของประเทศไปหลายองค์กรได้เลยครับ ผมไม่มีอคติอะไรเป็นการส่วนตัวเลย แต่ผมฟังข่าวสารมาหลายวันเนี่ย มีความรู้สึกว่า ท่านเล่นเกม ท่านเล่นการเมืองมากเกินไปครับ แล้วที่สำคัญที่สุด เรื่องการเลือกตั้ง ไม่ใช่เรื่องของท่าน ผิดถูกเป็นเรื่องของกกต.ท่านอย่ามาเสนอเรื่องนี้ครับ
อ่ะ น้อง
สวัสดี
กล้องจับมาสิ
ภาษาไทยคำละวันวันนี้ขอเสนอคำว่าสะเอะ สะเอะความหมายที่หนึ่งเป็นคำกริยาแปลว่าเสนอหน้าเข้าไปในสถานที่ที่ไม่สมควรเช่นในที่ระโหฐานเมื่อไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง หรือแปลว่าเจ๋อ เช่น
ผมเพิ่งรู้วันนี้เองคำว่าเสอใช้คำว่าเจอได้
ความหมายเดียวกัน
ความหมายเดียวกัน ต่อไปบางทีเราจะว่าใครนะ ใช้คำว่าเสอมันดูแรง
ค่ะ
ต่อไปอย่ามาเจอ
ก็คืออย่ามาสะเอะนั่นแหละ
น้องไปต่อได้ไหม
พจนา
เอาใหม่เอาใหม่สวัสดีใหม่น้องอย่าหยุดหัวเราะต่อไปเรารู้นะเสอมีอีกความหมายหนึ่งว่าเจอ อย่ามาเจอนะ ตัวอย่างเช่น ผมรู้สึกมีความรู้สึกว่า
สะเอะ
ดีเอสไอ เล่นเกมการเมืองมากไป ดีเอสไอ ไม่มีหน้าที่เรื่องนี้อย่าเจอ อ่ะน้องเอาใหม่สิ
ค่ะ สะเอะเป็นคำกริยาแปลว่าเสนอหน้าเข้าไปในสถานที่ที่ไม่สมควรเช่นในที่ระโหฐานเมื่อไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือแปลว่าเจ๋อ เช่น สะเอะไปนั่งเก้าอี้ประธาน
หรือ
เสนอหน้าพูดไปโดยที่ไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่นนายยังไม่ทันถามก็สะเอะรายงาน ความหมายที่สองสะเอะเป็นคำนามเรียกน้ำที่ได้จากเนื้อสัตว์สดเช่นกุ้งเนื้อที่คั้นกับมะนาวตั้งไฟให้สุกใช้ปรุงรสเรียกว่าน้ำสะเอะ
อันนี้ก็ความรู้ใหม่เห็นไหม
ค่ะ
จบภาษายกตัวอย่างเช่น ความหมายที่หนึ่ง
น้ำ
เป็นคำกริยา ความหมายที่หนึ่ง
DSI เล่นการเมืองมากเกินไป DSI ไม่มีหน้าที่เรื่องนี้อย่าสะเอะ
อย่างนี้เป็นต้น สวัสดีท่านผู้ชมเห็นไหมมันคือประโยชน์โพดผล นี่ สะเอะ โอเคตามนั้น เสนอหน้าเข้าไปในสถานที่ที่ไม่สมควรเช่นในที่โรฐานเมื่อไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องหรือจะใช้คำว่าเจอ เช่นเสอไปนั่งเก้าอี้ประธานเสนอหน้าพูดเป็นต้นโดยไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้องเช่นนายยังไม่ทันถามก็เสนอรายงาน ไม่เห็นมีความหมายเนี่ย ที่เกี่ยวข้องกับไม่มีอำนาจหน้าที่เกี่ยวข้องแต่อยากจะตั้งเป็นคดีพิเศษ อุ้ย อ๋อ ท่านผู้ชม เดี๋ยวรอดู ตกลง ผลพรุ่งนี้จะเป็นยังไง นี่มีความระทึกใจนะ
ค่ะ รับหรือไม่รับ
มีเสียงท่านทวีสอดส่องแม้รัฐมนตรียุติธรรมอ่ะ
ค่ะ
เมื่อวานเนี้ย ก็ตกลงเป็นการด่า อภิปรายข้างเดียวใช่ไหม
ค่ะ
ในที่ประชุมวุฒิสภา
ใช่เมื่อวานนี้
แล้วบทสรุปก็คือส่งให้ คณะกรรมาธิการคณะหนึ่งไปศึกษาต่อถูกไหม
ใช่ค่ะมีมติออกมาค่ะ
ไหน
ให้ทางกรรมาธิการไปศึกษาต่อ
มองเป็นคดีที่ ไม่มีธงอะไรทั้งสิ้น และไม่มีการเมือง ก็จะเป็นเรื่องที่ อยากจะทำเนื่องจากว่าเราเป็น มาในระบอบประชาธิปไตย ประชาธิปไตยสิ่งที่สูงสุดของความเป็นประชาธิปไตย สิทธิเสรีภาพหรือเสียงของประชาชนเนี่ย จะต้องมีคุณค่ามีศักดิ์ศรีนะแต่เราจะทำความจริงให้ปรากฏ แล้วก็เมื่อทำความจริงก็ตามอำนาจหน้าที่ ซึ่งการจะเป็นคดีพิเศษไม่เป็นคดีพิเศษเนี่ยอยู่ที่คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ
นี่ จริงๆเมื่อวานนี้ถึงขนาดว่าในที่ประชุมเนี่ยบางท่านบอกนี่คือการล้มล้างการปกครองเลยนะ อำนาจนิติบัญญัติวุฒิสภา นี่จะมาทำเรื่องนี้ทั้งไม่มีอำนาจเป็นอำนาจกกต.
อืม
ถ้ากกต.ช้าก็ไปไล่เบี้ยกกต.ไล่157กกต.
ค่ะ
ไม่ใช่เอาอำนาจมาทำซึ่งไม่ใช่อำนาจหน้าที่ของตัวเองสะเอะอะไรอย่างนั้นใช่ไหม นี่เขาอภิปรายกันดุเดือดตะกี้พี่ถึงไหนนะมัวแต่ออกลีลาเยอะไป ฮะ ก็มีการพูดกันในทำนองว่า
ค่ะ
ยังไงลืมไปหมดแล้วเนี่ย หมายถึงล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
เป็นแค่หน่วยงานระดับกรม หรืออย่างมากก็กระทรวงยุติธรรม วุฒิสภา เป็นหนึ่งในสามเสาหลักของอำนาจอธิปไตยนั่นหมายถึงรัฐบาล นิติบัญญัติก็หมายถึงรัฐสภาและตุลาการใช่ไหม นี่ มุมหนึ่งก็บอกนี่คือล้มล้าง แต่ถ้าไปถามฝั่งนั้นก็คงจะบอก เขาไม่ได้บอกว่าจะไม่ให้มีวุฒิสภา เขาบอกว่ามีวุฒิสภา140คนสงสัยว่าจะหัว
อืม
เป็นเรื่องคน
ค่ะ
ไม่ใช่องค์กร
ค่ะ
ไม่ใช่สถาบัน
ค่ะ
มันก็คนละมุมมอง ถ้าผู้ชมคิดว่าพรุ่งนี้ กรรมการคดีพิเศษจะกล้ารับไหม
อืม
กล้ารับเป็นคดีพิเศษไหม เพราะทางฝั่งนี้ก็ชัดเจนนะ กกต.ย้อนไปดูสิ กกต.เมื่อวานนี้บอกถึงขนาดว่า ไม่ไปข้อที่หนึ่ง
ค่ะก็คือจะไม่ส่งตัวแทนไปเข้าร่วมอย่างที่ท่านรัฐมนตรีทวีรัฐมนตรียุติธรรมท่านทำหนังสือเชิญไปใช่ไหมคะก็คือไม่เข้าร่วมในคณะกรรมการคดีพิเศษค่ะแต่กกต.จะชี้แจงเป็นหนังสือแทน
อืม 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 อืม
เมื่อวานนี้ค่ะทางเลขากกต.ได้นำหนังสือของ DSI เข้าหารือเกี่ยวกับแนวการตอบคำถามที่สำนักงานกกต.นะคะ2 คำถามในหนังสือเนี่ยระบุว่าขอให้ส่งเลขาธิการกกต.
อืม อืม
หรือผู้แทนมาตอบคำถามในคณะกรรมการคดีพิเศษในวันที่ 6 มีนา
อืม
ที่ประชุมกกต.เนี่ยให้แนวทางที่จะตอบคำถามเอาไว้2ประเด็นตามหนังสือของ DSI
อืม
ทีนี้
ที่ถามมา
ค่ะพอได้หารือถึงเรื่องการตอบคำถามครบถ้วนแล้วเลขากกต.จะส่งหนังสือให้ DSI ได้ก่อนวันประชุม
อืม
แต่จะไม่ส่งผู้แทนไปร่วมประชุมนะคะเนื่องจากว่าเห็นว่าสำนักงานกกต.ทำแนวทางคำตอบที่ชัดเจนตามคำถามของ DSI
เป็นลายลักษณ์อักษรเดี๋ยวไปพูดแล้วเดี๋ยวหลุด
แล้ว ใช่ถ้าส่งผู้แทนไปร่วมประชุมหรือเอาไปตอบเนี่ยเดี๋ยวจะให้คำตอบที่ไม่สมบูรณ์ไม่ครบถ้วนถูกต้อง
นี่เห็นไหม
ซึ่งมีรายงานว่าในส่วนคำตอบเกี่ยวกับมาตรา 49 เป็นการยืนยันว่าอำนาจวินิจฉัยอยู่ที่กกต.ค่ะ
อืม
โดยสำนักงานกกต.เป็นผู้รวบรวมข้อมูลให้ครบถ้วนก่อนเสนอที่ประชุมกกต.พิจารณาวินิจฉัยนะคะ
อืม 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 อ่ะ แล้วยังไง
ก็คือมีการอ้างอิงพรป.ว่าด้วยกกต.มาตรา 49 บัญญัติเอาไว้ว่าเมื่อความปรากฏต่อคณะกรรมการว่าหน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนได้รับเรื่องการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมืองไว้พิจารณาและคณะกรรมการเห็นว่าเป็นการสมควรที่คณะกรรมการจะดำเนินการเองตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญนี้ให้คณะกรรมการมีหนังสือแจ้งให้หน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนนั้นโอนเรื่องพระราชบัญญัติ
บัญญัติว่ายังไง โอนเรื่องหรือส่งสำนวนการสอบสวนมาให้กรรมการการเลือกตั้งดำเนินการตามพรบ
ประกอบ ใช่ตามพรบประกอบรัฐธรรมนูญนี้ในกรณี
นี่คือ แปลความในทำนองว่าต้องโอนมาให้กกต.ไม่ใช่ไปทำเอง
ค่ะ
ยืนยันมาตรา 49 ใช่ไหม
ใช่ค่ะพรปว่าด้วยกกต.มาตรา 49 บัญญัติเอาไว้แบบนี้
ในกรณีเช่นนี้หน่วยงานของรัฐหรือพนักงานสอบสวนให้โอนหรือส่งสำนวนการสอบสวนในส่วนที่เกี่ยวกับการกระทำความผิดตามกฎหมายเกี่ยวกับการเลือกตั้งและพรรคการเมือง มาให้กรรมการภายใน 7 วัน ให้โอนมาแต่ถ้าผมดูเดาว่าคุณทวี DSI ถ้าฝั่งที่คิดว่ารับได้ก็จะบอกนี่ไงเขาให้โอนมาเฉพาะกรณีคดีเกี่ยวกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเขาไม่ได้บอกให้โอนคดีอาญาเนี่ย
คือ DSI ก็ยืนยันมาตลอดว่า DSI ทำเฉพาะในส่วนของคดีอาญา
อ่านในมาตรานี้เนี่ยมันเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวเห็นไหม
ค่ะ ใช่
ท่านผู้ชมคิดว่ามันจะจบไหม พูดถึงให้ อยากได้พจนานุกรมคำว่าเสือกมีไหม เราพูดแบบสุภาพ มันมีความละไม้คล้ายไหม
คำว่าสะเอะคำว่าเสือกเหรอคะ
หรือเจออ่ะ
เจอมันคล้ายๆเสือก
มันมีไหม พจนานุกรมอ่ะ
พอเราบอกว่า
มันเป็นคำไทยนะ
เราบอกอย่าเจอก็คืออย่าเสือก
เจอมันน่าจะหมายถึงเสนอหน้า
อย่าเจอเข้ามา
แต่คำว่านั่นน่ะสอใส่เกือกนะมันมีความลึกกว่านั้น เสนอทั้งตัวเลย นี่แล้วพูดถึงอาลาดินอะไรเนี่ยมันคือใคร
อ๋อสวท่านหนึ่งที่พูดเรื่องอลาดินคือสว
เนาะ สวท่านหนึ่งที่พูดบอกว่ามีการปล่อยยักษ์ในตะเกียง
กอบค่ะพันตำรวจเอกกอบ
ออกมาโลดแล่นเรานึกภาพเลยใคร
พ่อมดปล่อยยักษ์ในตะเกียง
จะพูดถึงใครคนนั้นหรือเปล่า พ่อมดอ่ะ
ปล่อยยักษ์ออกมา
มาแล้วน้องเห็นไหมมันเป็นคำไทยนี่เรามาเปรียบเทียบกันเถอะสวัสดีท่านผู้ชม ภาษาไทยคำละวันวันนี้เสนอคำว่าเสือก เสือกเป็นคำกริยาความหมายที่หนึ่ง ทำให้เคลื่อนไปบนพื้นโดยแรงเช่นเสือกจานไปข้างหน้าเสือกหัวเรือเกยตลิ่ง ความหมายที่สองเป็นคำกริยาเช่นเดียวกัน แปลว่าเสือก โดยปริยายหมายความว่าเข้าไปจุ้นจ้านในเรื่องของคนอื่นโดยไม่ใช่หน้าที่หรือโดยไม่สมควร ซึ่งวงเล็บด้วยเป็นคำไม่สุภาพเช่นที่ห้ามเข้ายังเสือกเข้ามา ลูกของคำว่าลูกคำคำว่าเสือกเช่น เสือกกะโหลกเสือกคลานเสือกสนเสือกใส ระดับความเข้มของ อาการ เสนอเข้าไปเนี่ยมันต่างกันนิดหน่อย แต่มันได้อยู่เหมือนกันนะ หัวเราะอะไรกัน
สะเอะคือเอาหน้าเข้าไป
ฮะ
<laughs> แต่เสือกนี่คือ
ไปทั้งตัวเลยนะทุกเรื่อง ฮะ ใจเย็น